ท้องฟ้าไม่ได้เป็นของ F ยี่สิบสอง และเคอหรือ F สามสิบห้า และมิเนียอีกต่อไปแล้วปี สองพันยี่สิบห้า นี้ SU ห้าสิบเจ็ด ได้ถือกำเนิดขึ้นใหม่ในรูปแบบที่แตกต่าง ทรงพลังอันตรายและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงเครื่องบินขับไล่ล่องหนของรัสเซียที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเย้ยหยันว่าเป็นแค่โครงการครึ่งต่อก่อลางๆตอนนี้ได้กลายเป็นเครื่องจักรสงครามที่ทำให้ชาติตะวันตกต้องเริ่มหวั่นไหวมันไม่ใช่แค่ต้นแบบอีกต่อไปแต่มันคือ SU ห้าสิบเจ็ด รุ่นที่รัสเซียตั้งใจจะสร้างให้สมบูรณ์แบบและในที่สุดก็เป็นจริงแล้วอสิ่งที่ทำให้เครื่องบินลำนี้น่าจับตามองไม่ใช่แค่ความเร็วหรือความล่องหนแต่คือการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ของระบบภายใน SU ห้าสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินเจเนเรชันที่ ห้า อีกต่อไปบางคนบอกว่ามันใกล้เคียงกับคุณสมบัติเครื่องบินเจเนเรชันหกเลยทีเดียวเริ่มกันที่โครงสร้างของตัวเครื่องรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบใหม่ให้ลดการตรวจจับจากเรดาร์ในขณะที่ยังคงความคล่องตัวสูงวัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์แบบใหม่ถูกนำมาใช้ทำให้มันล่องหนได้ในหลายย่านความถี่ยิ่งกว่ารุ่นก่อนโครงสร้างเบาขึ้นคล่องตัวขึ้นและยากที่จะตรวจจับขึ้นอหนึ่งในอัปเกรดที่ใหญ่ที่สุดคือระบบเครื่องยนต์เครื่องยนต์ อิสราเอล สามสิบ รุ่นใหม่ที่รอคอยกันมานานในที่สุดก็ถูกติดตั้งบน SU ห้าสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการเครื่องยนต์ใหม่นี้ทรงพลังขึ้นประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นและสำคัญที่สุดคือรองรับการควบคุมทิศทางแรงขับวงเล็บเปิด E R S และแข่งวงเล็บปิดซึ่งหมายความว่า SU ห้าสิบเจ็ด สามารถเคลื่อนที่แบบเหนือขีดจำกัดของพลศาสตร์การบินทั่วไปได้อย่างแม่นยำและนั่นทำให้มันกลายเป็นศัตรูที่น่ากลัวอย่างแท้จริงในสนามรบแม้แต่ F ยี่สิบสอง ที่ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องแคล่วก็ยังอาจตามไม่ทันและในด้านความสามารถในการบินเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ แอล ท ดับเบิลยู หรือที่เรียกว่า Super Cruise รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ของ SU ห้าสิบเจ็ด ก็สามารถทำได้อย่างเต็มรูปแบบอแต่การรบทางอากาศในยุค สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้วัดกันแค่ความเร็วหรือความว่องไวเท่านั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับเซ็นเซอร์การรวมข้อมูลและการตัดสินใจอัจฉริยะและ SU ห้าสิบเจ็ด ได้ก้าวเข้าสู่ยุคนี้เต็มตัวระบบเรดาร์ ศูนย์ สามหก แล้วคือถูกอัปเกรดใหม่ทั้งหมดไม่ใช่แค่เรดาร์หนึ่งจุดแต่เป็นระบบเรดาร์แบบกระจายหลายตำแหน่งรอบลำเครื่องทำให้เครื่องบินสามารถตรวจจับภัยคุกคามได้รอบทิศทางมีความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์สูงและตรวจจับเป้าหมายล่องหนได้ในระยะไกลรวมไปถึงระบบค้นหาและติดตามด้วยอินฟราเรดวงเล็บเปิดรอวงเล็บปิดทีเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจจับ F สามสิบห้า หรือเครื่องบินขับไล่อื่นนนที่พึ่งพาการล่องหนเป็นหลักออีกหนึ่งจุดเด่นคือการผสานระบบปัญญาประดิษฐ์แย่เข้ากับการทำงานของนักบินอย่างลึกซึ้งไม่ใช่แค่ระบบช่วยควบคุมเครื่องบินแต่คือผู้ช่วยดิจิทัลที่สามารถวิเคราะห์ภัยคุกคาม จัดลำดับเป้าหมาย และเสนอแนะแนวทางการต่อสู้ได้แบบเรียลไทม์ cockpit ภายในเครื่องก็ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด เป็นระบบสัมผัสดิจิทัลเต็มรูปแบบรองรับคำสั่งเสียงและแสดงผลผ่านหมวกนักบินที่ล้ำสมัยแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ทำให้การควบคุมอาวุธเป็นเรื่องที่มองแล้วลั่นได้ทันทีออด้านอาวุธแต่ S U ห้าสิบเจ็ด ไม่ได้เพียงแค่พกพา missile ธรรมดา แต่มีการบรรจุอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้ภายในลำตัว เพื่อรักษาความล่องหน missile เค เจ็ดสิบเจ็ด แอมรุ่นใหม่สามารถล็อกเป้าหมายได้ในระยะเกือบ สองร้อย กิโลเมตรเทียบเท่าหรือเหนือกว่า missile ลบหนึ่งร้อยยี่สิบ บีของสหรัฐ นอกจากนี้ยังมี เค ห้าสิบแปด หักสำหรับทำลายสถานีเรดาร์ของศัตรู โดยสามารถยิงจากภายในลำตัวได้ โดยไม่ลดความล่องหนอที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือความเป็นไปได้ที่ S U ห้าสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า อาจติดตั้งอาวุธไฮเปอร์โซนิกอย่างรุ่นย่อของขีปนาวุธคือเสือแม้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่แหล่งข่าวภายในวงการทหารระบุว่ามีโอกาสสูงหากเป็นจริง S U ห้าสิบเจ็ด จะกลายเป็นเครื่องบินที่สามารถปล่อยอาวุธที่เดินทางด้วยความเร็วเหนือมาค่าใดโดยไม่ให้ศัตรูมีโอกาสตอบโต้ทัน S U ห้าสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ยังถูกออกแบบมาให้สามารถทำงานในเครือข่ายการรบยุคใหม่ได้อย่างเต็มที่ มันสามารถสื่อสารกับโดรนดาวเทียมศูนย์บัญชาการและเครื่องบินลำอื่นแบบเรียลไทม์เปรียบเสมือนเป็นศูนย์บัญชาการลอยฟ้า กลยุทธ์แบบแมพอกเซนทริคอเฟลที่ตะวันตกใช้อยู่กำลังถูกรัสเซียไล่ตามทัน และ S U ห้าสิบเจ็ด คือหัวหอกในเรื่องนี้นักบิน S U ห้าสิบเจ็ด ไม่ได้ขับเครื่องบินเพียงลำพังอีกต่อไปพวกเขามีระบบช่วยมองเห็นผ่านหน้าจอเรขั้นสูง มีข้อมูลแสดงผลแบบโฮโลแกรมที่เชื่อมต่อกับหมวกนักบินโดยตรงทำให้ไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมายแม้แต่วินาทีเดียว หมวกนักบินยังรวมฟังก์ชันการมองกลางคืนระบบเล็งเป้า และการสั่งการด้วยศีรษะทุกอย่างอยู่บนการเคลื่อนไหวของนักบินเพียงเล็กน้อย S U ห้าสิบเจ็ด ยังมาพร้อมพร้อมระบบป้องกันตัวเองที่ซับซ้อนทั้งระบบแจ้งเตือนการถูกเล็งด้วยเรดาร์ระบบปล่อย flare chaff ระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์และกับดักลวงแบบดิจิทัลที่สามารถปล่อยสัญญาณหลอกให้ศัตรูเข้าใจว่ามีเครื่องบินหลายลำอยู่ในอากาศ ทั้งหมดนี้ทำให้ S U ห้าสิบเจ็ด สามารถเข้าโจมตีในเขตหวงห้ามของศัตรูส่งมอบอาวุธแล้วบินกลับได้ โดยไม่ถูกตรวจพบเลยแม้แต่น้อยอาสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดอาจไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่คือมุมมองของโลกต่อเครื่องบินลำนี้จากที่เคยถูกหัวเราะเยาะว่าเป็นโครงการล่าช้าตอนนี้ S U ห้าสิบเจ็ด กำลังถูกผลิตในสายการผลิตจริง และมีหลายฝูงบินเข้าประจำการแล้วรัสเซียลงทุนอย่างจริงจัง และหลายประเทศเริ่มให้ความสนใจทั้งอินเดียแอนจีเรีย และบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ S U ห้าสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นรุ่นส่งออกอาจไม่มีคุณสมบัติล่องหนครบเหมือนรุ่นภายในประเทศ แต่ก็ยังเหนือกว่าเครื่องบินขับไล่ทั่วไปที่มีอยู่ในภูมิภาคนี้อย่างชัดเจนโอการพัฒนา SU ห้าสิบเจ็ด ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงในแนวคิดของหลายประเทศเกี่ยวกับการพึ่งพาเทคโนโลยีจากฝั่งตะวันตก หลายประเทศที่เคยพึ่งพาระบบอาวุธจากสหรัฐหรือยุโรปเริ่มมองหาเทคโนโลยีทางเลือกที่สามารถใช้งานได้อย่างเสรี และไม่ติดข้อจำกัดทางการเมือง SU ห้าสิบเจ็ด รุ่นส่งออกในปี สองพันยี่สิบห้า กำลังกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นด้วยความสามารถในการปรับแต่งให้เข้ากับความต้องการของแต่ละประเทศ รวมถึงรองรับการบูรณาการเข้ากับระบบอาวุธพื้นฐานที่มีอยู่เดิมทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่เป็นแพลตฟอร์มการพัฒนาอากาศยานสำหรับอนาคตอต้นทุนการปฏิบัติการและการบำรุงรักษา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการใช้งานในระยะยาว ก็ถูกนำมาปรับปรุงอย่างจริงจัง รัสเซียได้ออกแบบให้ SU ห้าสิบเจ็ด รุ่นใหม่นี้สามารถถอดชิ้นส่วนและซ่อมบำรุงได้ง่ายขึ้น มีการลดจำนวนอะไหล่ที่ต้องใช้ และเพิ่มระบบวิเคราะห์ปัญหาอัตโนมัติช่วยลดเวลาในการเตรียมพร้อมพร้อมระหว่างภารกิจ ในขณะที่เครื่องบิน F สามสิบห้า แม้จะมีศักยภาพสูง แต่กลับเผชิญปัญหาด้านค่าบำรุงรักษาที่สูงลิบ SU ห้าสิบเจ็ด กลับมุ่งเน้นไปที่การใช้งานได้จริง และประหยัดในระยะยาวเป็นจุดขายสำคัญสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัดออนในด้านดีไซน์ SU ห้าสิบเจ็ด นั้นดูดุดันและล้ำยุคไปพร้อมพร้อมกันรูปร่างลำเครื่องเฉียบคมพร้อมพร้อมเครื่องยนต์คู่แบบสมมาตร การเคลือบสีรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การพรางสายตาแบบเดิมอีกต่อไปแต่มันคือสกินอัจฉริยะ แบบ electrochromic ที่สามารถปรับความสว่างและอุณหภูมิพื้นผิวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้แบบเรียลไทม์ภายใต้แสงแดดจะกลมกลืนไปกับท้องฟ้า และภายใต้กล้องอินฟราเรดจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าพื้นหลังโดยรอบ สิ่งนี้ทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ล่องหนที่สุดในโลก SU ห้าสิบเจ็ด ยังถูกนำไปใช้จริงในสนามรบ ไม่ใช่แค่ทดสอบในสนามบินมีรายงานยืนยันว่ามันถูกใช้งานจริงในซีเรียทั้งในภารกิจลาดตระเวนและโจมตีเป้าหมาย ความสำเร็จจากภารกิจเหล่านี้ได้นำไปสู่การปรับแต่งให้เหมาะสมยิ่งขึ้นในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นสิ่งที่เครื่องบินตะวันตกหลายรุ่นยังทำไม่ได้ เพราะยังอยู่ในขั้นทดสอบไม่เคยเจอสภาพแวดล้อมรบจริง SU ห้าสิบเจ็ด ผ่านการทดสอบจากทะเลทรายภูเขาไปจนถึงเขตหวงห้ามและมันรอดกลับมาสิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่าสมรรถนะทางกายภาพคืออำนาจทางจิตวิทยาศัตรูที่รู้ว่ามี SU ห้าสิบเจ็ด อยู่ในบริเวณใกล้เคียงมักต้องเปลี่ยนแผนรักษาความระมัดระวังและเตรียมทรัพยากรมากขึ้น เพื่อตอบโต้เพียงหนึ่งลำ ซึ่งนั่นคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดชนิดหนึ่งความกลัว SU ห้าสิบเจ็ด สร้างแรงกดดันทางยุทธศาสตร์ โดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียวสำหรับผู้ชมชาวไทย และผู้ที่ติดตามข่าวสารด้านการทหาร การมาของ SU ห้าสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยี แต่มันสะท้อนถึงทิศทางใหม่ของอำนาจทางอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายประเทศกำลังมองหาทางเลือกใหม่ในการเสริมสร้างกองทัพอากาศของตนเอง โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการเสรีภาพในการใช้งานอาวุธ และไม่ต้องการขึ้นตรงกับสหรัฐอเมริกาหรือยุโรป SU ห้าสิบเจ็ด อาจกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในอนาคตอันใกล้ลองจินตนาการถึงสนามรบในอนาคต ท้องฟ้าที่ไม่มีฝ่ายใดได้เปรียบอย่างเด็ดขาดเทคโนโลยีล่องหนไม่ใช่เกราะป้องกันที่สมบูรณ์แบบอีกต่อไป การตัดสินใจในสนามรบไม่ได้ขึ้นอยู่กับมนุษย์ล้วนนแต่มีแอคอยวิเคราะห์และให้คำแนะนำข้างกาย นั่นคือโลกแห่งการรบที่ S U ห้าสิบเจ็ด เตรียมพร้อมพร้อมเข้าสู่และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปออยฮอซือพิวขอเชิญคุณเปิดใจให้กว้างมองเห็นอนาคตของการรบทางอากาศในยุคที่อากาศยานไม่ได้แค่บินได้ แต่คิดได้ไม่ว่าจะเป็นการตอบโต้ทางอิเล็กทรอนิกส์การบังคับโดรนร่วมหรือการยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงจากกลางอากาศ S U ห้าสิบเจ็ด ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า มันสามารถทำทั้งหมดนี้ได้จริง และกำลังกลายเป็นภัยคุกคามระดับโลกอย่างที่ไม่มีใครกล้าละเลย F ยี่สิบสอง และ F สามสิบห้า อาจยังมีข้อได้เปรียบในบางด้าน เช่นความสามารถในการเชื่อมต่อกับเครือข่ายภาคพื้นดิน หรือซอฟต์แวร์ที่พัฒนาไปไกล แต่พวกมันไม่ได้ผูกขาดความได้เปรียบอีกต่อไป S U ห้าสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบของรัสเซีย และมันกำลังท้าทายโลกอย่างเต็มตัดวิทยุ